สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนเบญจกิติเฟส3นะครับผม ก็มาวิ่งที่นี่ อยู่บ่อยๆครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรแค่อยากมาคุย <laughs> มันเหนื่อยนะมันเจ็บมันเจ็บคนวันนี้ จริงๆแล้ววันนี้เราตั้งเป้าจะแบบว่า city run แบบสัก20โลอะไรเงี้ยแต่ว่า วิ่งไปได้2โลมันเจ็บ คือจะบอกว่าข้อดีของการวิ่ง city run ในกรุงเทพมันก็คือว่า มันมีทางแยกเยอะ และมันมีทางแยกเยอะคือเราตัดสินใจแบบว่าแบบเฮ้ย ตัดไปเพื่อลดระยะทาง ดีกว่าเพื่อ save ร่างกายเราเองนะผมนะก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่า มัน เมื่อวานเพิ่งวิ่งครั้งแรกครับทุกคน ครั้งแรกในรอบ2สัปดาห์หลังจากที่แบบว่า โหแบบนั่ง งานมันเยอะงานประจำ ผมก็มีเนาะ แล้วก็ นั่งติดโซฟาอยู่หน้าคอมกินข้าวก็กินหน้าคอมทุกคน มันอึดอัดนะครับแล้วพอกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นมันไม่ได้ใช้งานเนี่ยพอเรามาวิ่งวันแรกแล้วเราวิ่งแบบเมื่อวานวิ่งไป10โล เพส 7:40 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันรู้สึกว่ามัน เจ็บ ITB ข้างซ้ายครับทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วพอวันเนี้ย ก็ฝืนนะฝืนที่จะไม่วิ่งจริงๆแล้วควรจะ เขาเรียกอะไรควรจะ หยุดพักเพื่อให้มัน เส้นเอ็นมันคลายตัวนะทุกคนแต่ว่า ก็เปรี้ยวครับทุกคนก็เลย มาพอมาปุ๊บ ไม่ได้ครับทุกคน <laughs> ก็เลย ต้องเดินเอาครับนะ ที่นี่สวยครับทุกคนครับ เนี่ย มันคือตรงนู้นนะมันเป็น ทางด่วนพระราม 4เนาะ แต่ถ้าแบบตอนกลางคืนนะเขาจะ เปิดไฟ เป็นแบบไฟ ตรงสะพานอะเนาะ เนี่ยคือ ถ้าวิ่งอ่ะก็พอวิ่งได้แต่แบบว่าวิ่งไปสัก แป๊บหนึ่งอ่ะก็เจ็บเจ็บอีกครับ คือ ถ้าวิ่งไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็เจ็บอีกเจ็บก็ต้องเดินดิ มันไม่ค่อยหนุกแล้วไงทุกคนมันก็ มาถ่ายรูปเล่นถ่ายวิดีโอเล่นมาคุยกับ FC ทุกท่านดีกว่าครับทุกคนครับ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่มีอะไร อยากถ่ายให้เห็น บรรยากาศเฉยๆครับทุกคนครับ ว่า มันสวยแค่ไหน นะจ๊ะ ไปแล้ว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 